อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เราจับไปเป็นคู่อย่างนี้เหรอพี่
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้เป็นคู่ครับ1 ต่อ 2 1 ต่อ 3
1 ต่อ 2 1 ต่อ 3เนี้ย
ใช่
ครับ
แล้วเราก็เดี๋ยวขอเวลาทับกันบางตัวก็ท้องในคลอดในถาดแต่ส่วนมาก ถ้าเราดูบ่อยๆเราเห็นท้องเราควรจะจับออก
อืม
เพราะว่ามันท้องมาปุ๊บบางตัวมันท้องเหมือนกันมันหิวมันก็เลยกินกัน
เขาดูยังไงว่าท้องพี่
ท้องเขาก็จะป่องๆไงฮะ
ป่องป่อง
เดี๋ยวเปิดให้ดูถ้าเจอตัวไหนท้อง
อืม
อย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าข่ายท้องเห็นไหมท้องเขาจะไม่เหมือนธรรมชาติก็จะป่องๆบวมๆออกมาใช่
อืม อ๋อป่องป่อง ก็จะมีลูกเขาก็เลี้ยงลูกเขาอยู่นี่
ใช่
อ๋อ
มีลูกทุกถาดครับ
อื
นี่ฮะ
ม
เลี้ยง
พอเริ่มโตอีกนิดนึงเราก็ไปขุนใช่ไหมพี่
ใช่พอเริ่มได้อย่างเงี้ย เราก็เอาลงแล้ว
อืม
เราก็เอาไปกองใส่กระมัง
ครับแล้วก็ขุนเขา
แล้วก็ขุนเขาอัดเขาอาหารเขาปุ๊บพอเขาได้ตะเราก็ชั่งน้ำหนักตามไซส์เราก็